สร้างตัวตนไม่มีคนดู แก้แบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนสาก็เป็นหนึ่งคนที่มาสร้างตัวตนใหม่ๆ ไม่มีคนดูเลย คนดูมีแค่หลักสิบ แต่วันหนึ่งที่ซาได้ไปเรียนรู้ ปรากฏว่ามันทำให้ซาได้รู้ว่าการที่เราออกมาทำมันทุกวันซ้ำๆย้ำๆอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนอ่ะมาติดตามเรา การลงคลิปต่อเนื่องทำมันสม่ำเสมอ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราทำบางอย่างที่เขาอยากจะฟังทำบางอย่างที่มันเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับตัวลูกค้า หรือทำบางอย่างที่ให้เราอะพูดในสิ่งที่ลูกค้าเขาอยากจะฟัง ไม่ใช่ว่าเรามัวแต่พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูด พอเราพูดแต่เรื่องของเราไม่เกี่ยวกับเขา เขาก็ไม่รู้จะมาหยุดดูคลิปเราทำไมใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามัวแต่พูดแต่เรื่องที่เราอยากจะพูด แต่ถ้าสิ่งนั้นเกี่ยวกับเขาเป็นประโยชน์กับเขา มันทำให้เขาอะอยากจะหยุดดู อยากจะให้เวลาในการมาหยุดดูคลิปของคุณ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ใต้คอมเมนต์ ครูซะสอนมือใหม่สร้างตัวตนสวัสดีค่ะ